วันนี้มิสเตอร์ Mua Mark จะพาคุณไปดูคาเฟ่สุดแปลก ออกสเต็ปแบบอินเดีย คุณอาจจะเคยเจอคาเฟ่แบบธรรมดามาแล้วมากมาย แต่ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่สำหรับที่นี่อีกต่อไป เพราะทีมที่นี่บอกเลยว่ามันจะทำให้คุณนั้นอยู่ในรูปแบบของประเทศอินเดีย นั่งไปนั่งมาก็เริ่มจะกลายเป็นสุลต่านแล้ว <laughs> บรรยากาศมันให้มากนะครับผม ถ้าคุณอยากจะเข้าทีมของที่นี่แนะนำครับนี่คุณสามารถที่จะมาเปลี่ยนชุดที่นี่แล้วกลายเป็นสุลต่านในทันที ที่นี่เขามีบริการเช่าชุดให้กับคุณนะครับเพื่อที่ว่าคุณจะได้กลายเป็นสุลต่านหรือกลายเป็นองค์หญิงหนึ่งวัน นี่มันธีมอลาดินชัดๆเอาละครับยินดีต้อนรับกับมิสเตอร์ Mua Mark นะครับวันนี้ Mua Mark มาอยู่ที่โอมคาเฟ่นะครับเป็นคาเฟ่แนวสไตล์แบบอาหรับหรืออินเดียนะครับให้เราได้อยู่ในมุมที่เหมือนกับว่าเราเป็นเอ่อคนที่อยู่ในแบบอินเดียเลยตั้งแต่ก้าวเท้าเข้ามานะครับคุณจะได้เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับและรูปแบบการจัดร้านนะครับรวมไปถึงกลิ่นอายนะครับของธูปนิดๆแบบจางๆนะครับเหมือนควันหอมอะไรประมาณนี้ครับแบบแนวสไตล์อินเดียที่เขาชอบใช้กันนะครับซึ่งเวลาก้าวเท้าเข้ามาแล้วบอกตรงว่าเหมือนอีกูใส่ชุดผิดที่ปะเนี่ยผิดธีมหรือเปล่าเหมือนอารมณ์ประมาณว่าเราเรามาที่นี่แล้วเราแบบไม่ได้นัดมาว่าเราต้องแต่งธีมนี้อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ที่โมมาร์กกำลังดูอยู่นั่นคือท่านเจ้าของนะครับที่กำลังบูชาพระพิฆเนศครับเทพแห่งความร่ำรวยนะครับแล้วก็แน่นอนว่าทานที่นี่ครบสามร้อยบาทแน่นอนครับว่าเราสามารถที่จะเอาบิลนี้ไปเสร็จนะครับถ่ายรูปเข้าไปเสร็จปุ๊บและเราก็สามารถที่จะไปดูดวงกับท่านเจ้าของได้ด้วยนะครับสุดยอดเลยนะและนี่ก็คืออลาดินนะครับตะเกียงอลาดินที่เป็นธีมที่นี่นะครับสามารถหยิบมาถ่ายรูปได้ทั้งหมดที่เห็นอยู่ตรงนี้นี่คือตะเกียงอลาดินครับถูจนมือหักมือง่อยกันไปเลยทีเดียวนะครับโอ้ย เห็นแบบนี้ต้องบอกว่า prop ของร้านนี้เยอะมากๆนะครับทำให้เราได้มีโอกาสถ่ายรูปหลายๆแบบนะครับที่เราใส่เอฟเฟกต์แบบที่โมมาร์คทำนะโอ้ยออกมาเถอะโอมโอมอ่าเนี่ยครับหมดนี่คือตะเกียงอย่างที่บอกครับถูหมดนี่ก็มือหัก เอาละครับสำหรับในเรื่องของบรรยากาศอีกอันหนึ่งที่โมมาร์คชอบมากนะครับสำหรับที่นี่นะครับก็คือ prop ที่เขาใช้ตรงจุดนี้ทั้งหมดนะครับมันเป็น prop ที่เกี่ยวข้องกับเหมือนกับของที่ใช้ในอินเดียหรือว่าของที่ใช้ในแบบคือหรูหราแบบอารมณ์ประมาณเหมือนสุลต่านใช้จริงๆอ่ะอย่างไอ้ที่ถืออยู่นี้ก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไรอะนะฮะ
ต้องเต็มไหม
อยู่นานเข้าคอก็เริ่มคล่องนะครับ
ไม่ใช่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 อายเขานะทำเงี้ยไอสัตว์นี่มันถ้วยกาแฟถ้วยต้มกาแฟ
เอาไม่ใช่ แล้วไม่เห็นมีหม้อเลย
มันก็หาถ้วย
หม้อ
ไม่มี
อ่ะลองเอาใช้ก็ได้ไม่เป็นไรใช้ก็ได้
อ๋อคุณรู้แล้วคุณรู้
เหี้ยเต็มที่เลยสัส
Mua Mark ขออนุญาตพาทุกคนเดินชมในแต่ละโซนนะครับ แต่ว่าเดินธรรมดามาดูกันอะไรอยู่ ก็ขออนุญาตให้ดูทีละห้องทีละห้องไปเลยนะครับ ว่าทั้งห้องทุกห้องเนี่ยสามารถทะลุกันได้นะครับ จะมีผ้าม่านกั้นเป็นเหมือนกับอ่าคล้ายๆเขาเรียกอะไรครับ เป็นเหมือนผ้าม่านแบบริ้วๆอย่างนี้ออกมานะครับอ่าเวลาอยู่ที่นี่เราจะได้ฟังเพลงไปด้วยนะครับ แล้วก็มีกลิ่นกำยานบางๆไปด้วยนะครับ ซึ่งแบบพอเราอยู่ตรงนี้นานๆเข้าเรารู้สึกว่าเราผ่อนคลายจริงๆนะครับ แล้วก็ที่ Mua Mark ชอบมากที่สุดก็คือมันไม่มีเก้าอี้นะครับ เราจะเป็นการนั่งนะครับ แบบเหมือนพับเพียบนะครับ หรือว่านั่งขัดสมาธินะครับ ตรงตำแหน่งต่างๆ ซึ่งในร้านนี้นะครับก็เว้นระยะห่างพอสมควรนะครับ เพราะงั้นปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับ อย่าลืมแวะกันมาที่โอมคาเฟ่นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ อุดหนุนถึง สามร้อย มีดูดวงกับท่านเจ้าของด้วยนะครับ ท่านเจ้าของเป็นอาจารย์เขาบอกว่าแม่นมาก Mua Mark เลยถามไปว่ากูจะรวยไหมอ่าล้อเล่นนะครับผม เพราะงั้นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Mua Mark มากมากด้วยนะครับ